เอามาแม่ กะละมังอะ สานี่บ่พี่ โอ้ คือว่าสานี่
ฮะ มันลงยากบ่
บ่ มันบ่ยาก มาเอาไม้นี่ขึ้นไว้ท่าพ่อแน่ซะเด้อล่ะ จังได๋สิได้เปียกอยู่แล้ว นี่
ไม้อะ
เอาไม้นี่ ไม้นี่ มันมีมุงอยู่นี่อะ เวลาเขาอยากหว่าน หว่านตรงนี้นะ เนี่ย ไปเคลียร์ไม้ตรงนี้ ปล่อยข้าวลูก
ก็คือ ให้ผมหว่านนั่นก่อน
โอ้ย บ่ทันดอก
ฮะ
ทัน
เอาก็ให้ผมเปียกก่อนแล้วค่อยมาบ่ได้บ่ เออ เดี๋ยวผมมาลงให้
มาลงเคลียร์นี่ก่อน
จะไปให้ได้ปลาไปเผากินก่อน ไปหัวอาหารนะพ่อ
ยังได้สิหว่านท่าใด
พี่ ไป ไป
ระวังเด้อ ระวังเด้อ
มือเด้อ มือเด้อ
เดี๋ยวบ่ต้องมากันได้วะ บ่คือเลย
เหมือนมันจะเหวี่ยง ไม่ต้องเหวี่ยงแรงมาก มันก็นี่
อันใดครับ บ่
เหวี่ยงแรงแล้วมันสะบัดแล้ว หรือว่าต้องเหวี่ยง
มันยังบ่ถึกท่าวะ มันต้องครั้งที่สอง ครั้งที่สามมันจะ โอ้ยเนาะ ไป อันนี้ เอา ได้ท่าไป
เกี่ยเงี้ยครับ
<laughs>
สำหรับมือใหม่นะครับ เวลาจะหว่านแห นี่ ดึงให้สุดนะครับ จับมาทบครึ่ง นี่
เอาไว้ที่ข้างถนัด
ครับ
โอ้ มีเสือปุ๋ยใส่นะ อ่ะ ผาดจังไร ได้กีบแล้ว
แค่เดียว
ป่าขึ้นมาไป มาแล้ว
มาแล้ว
อ่ะ พร้อมไป อย่าลงไปเบิดโตเด้อ
เดี๋ยวปลามาก่อน ปลามาอยู่
ปลาคือว่านไก่
ไก่เลย
ของเป็นว่านไก่
เอาแต่ที่ว่าพ่อว่านไก่
โอ้ ว่านไกลๆ พุ่นล่ะ ว่านไปโลดขนาด ไปยืนอยู่เลาะใกล้ๆ หัวมุมเสาพุ่น
ไป
เออ
เอาว่าสิเวียนเลย
ทางทิศตะวันออก อยากมาอีกเสียง
เอาไป
เอาวาน
เอา ค่านิ้วอีก อุ้ย